กันสาดโปร่งแสงที่ฮิตที่สุดในขณะนี้ วัสดุอะไรใช้ได้กี่ปี กันร้อนได้ไหม งานนี้มีคำตอบ งานนี้ทีม Shade Kansard อยู่ที่หมู่บ้าน บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์เวสเกตโจทย์จากลูกค้าต้องการทำกันสาดโซนโรงรถและข้างบ้าน โปร่งแสงแต่กันแดดได้ดี และอยู่คู่กับบ้านไปได้หลาย ๆ ปี หน้าบ้านเลือกเป็น shinkolite รุ่นฮิตคัทสี Modern Grey เอ็น แปดสองแปด กันรังสี ยู วี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กันอินฟราเรด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แสงส่องผ่าน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
แสงส่องผ่านน้อยที่สุดในรุ่นฮิต
วัสดุเป็นแผ่นอะคริลิก สวยใสโปร่งแสงคล้ายหลังคากระจก ไม่มีลอนไม่เห็นรอยต่อแผ่น ติดตั้งไร้เสายื่นยาว สอง เมตร กรอบเหล็กเปลือยสไตล์โมเดิร์น โครงเหล็กทาสีกันสนิม และทาสีน้ำมันสีดำ เสริมการรองรับน้ำหนักด้วยขาเหล็กแบน ข้างบ้านติดตั้งไร้เสา ยื่นยาว สอง เมตร เสริมการรองรับน้ำหนักด้วยเท้าแขนคู่
ใช้วัสดุเดียวกับหน้าบ้าน ประเมินราคาเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ใครอยากรู้ว่าบ้านตัวเองเหมาะกับกันสาดแบบไหน ทักมาคุยกับเราได้เลย